มากินข้าว
สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย
ข้าวเหนียวอัญชันด้วยนี่
มากินข้าวนำกัน นี่ยังเนี้ยแหละกับข้าวมื้อนี้
เด้นี่เด้ของมักเจ้า
โอ้หมกปลาแดกโอ้ยบักสุดยอดตัวเนี่ยหมกปลาแดกหากินยากเลยพี่น้องอันนี้หมกหัวปีใส่ปลาเนาะ
อืม มีหมกหัวปี อืม แล้วก็ผัก
ผักมีอย่างเนี้ยผักกระถินโอ้ ผักกระถินนี่ไว้อากาเมืองไทยด้วยเนี่ย
นี่ผัก เห็น
เขาเรียกว่า มะแข้ง หัวหอม ดอกอัญชันโอ้มีแต่แนวบำรุงสุขภาพ อันนี้บำรุงสายตา อันนี้มีเกอร์สตินเยอะเนี่ยบำรุงหัวจอกหัวใจ ปาด มื้อนี้ไม่กินข้าวกับอะไรเนี่ย
กิน มากินกับ
เมียพอคนที่สี่วะติ
อ่า
<laughs> ปาด
คุณนายบ้านนา
อืม
คุณนายบ้านนากับ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวนำกันค่ะนี่
หมกปลาแดก โอ้ยขากให้ ปลาแดกเนี่ยเนี่ย ปลาแดกปลาสอยตัวเนี่ย ปีหนึ่งเอามาหมกอืม
อืม
อืม แซ่บแซ่บ
มันมีหมกหัวปีใส่ปลาอย่างกับปลาสวาย
หมกหัวปีใส่ปลาถือว่าซิมมันก่อน
ก็แซ่บเด้อค่ะ ลอง
อืม
ข้าวเหนียวอัญชันนะเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เพิ่มคุณค่าให้ข้าว
หัวหอมด้วย อืม อืม
อืม
อืม
ก็
มากินนำกันพี่น้อง มาเด้อท่านประธานรุ่น พูดหน่อย เจ โอ วัน Official เพิ่นตั้งชื่อให้ซ่องเพิ่น เมียผอคนที่สี่ท่านว่า
อืมมันแปลว่าอย่างไรสิ
ฮะ เลยถามเพิ่นว่า คนที่หนึ่งสองสามบ่มีเด้อ
อ่า
บ่มีมีแต่คนที่สี่ท่านว่า
เอา
โว้ย เพิ่นเนี่ยสมเป็นประธานเนาะเพิ่นซองสอดเมื่อว่า
อืม
เมียผอเนี่ยต้องคนที่สี่เท่านั้นมันครับ
โอ
คนที่หนึ่งสองสามบ่มีสมแล้วที่เป็นเป็นประธานครับ
้ เห็นไหมคะ
สองมือได้เท่าไรกว่าผู้ติดตามสองพันกว่าป้าด
สองพันกว่าหรือมั้ง
มาคักให้
สุดยอดเลย
คักให้คักขาดเพิ่น อืม ท่านประธานน้อยเอิ้นเนาะ คนใหญ่แต่ประธานน้อยซื้อน้อยแต่คนใหญ่ อืม อืมพริก มุมกำกำ อืม
อุ้ยหมกอันนี้แซ่บหมกหัวปี หมกหัวปีแซ่บ
อืม
อืม ได้กินข้าวกับนักวิชาเกินได้เนี่ย
อนุชาเกิน
อืมนักวิชาเกิน
ต่อไปไปเปิดช่องยังก่อน ผู้ตามติดเมียผอคนที่สี่
<laughs>
โจทูต่อไปจะเป็นโจทูดิโจทู Official ได้ไหม ผู้ตามติด เมียผอคนที่สี่
โอ้ โหสุดยอดเลย
ซ่องเตรียมซ่องไว้แล้ว
อืมจำไว้ลองบ่
มาหันตามไป
ขับรถ
ตามเป็นนั่งฟังอยู่ข้างห้องประชุม
อืม
อืม เป็นคนขับรถ ให้เมียผอคนที่สี่ไปฟังก่อนอืม อืม อืม
<laughs> เมื่อคนจะเสียกับคุณนายบ้านนาเนาะ
อืม
มันสิมีสองช่องเลยค่ะพี่น้องค่ะ ช่องเก่าน่ะคุณนายบ้านนาบัดนี้ก็เลยไปเรียนก็เลยไปเปิดช่องใหม่ว่าซั่นว่า
อืมอืม
เปิดช่องใหม่บ่เป็นเนาะเพิ่มช่องใหม่บ่เป็นก็เลยโทรไปถามท่านประธาน ท่านประธานครู่น้อย เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้เด้
อืม
อืม เมียผอคนที่สี่ว่าซั่นช่องที่สองค่ะ
อืม อย่าลืมติดตามอย่าลืมติดตามพี่น้อง
อืม
กดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ
อืม
แซ่บบ่แซ่บเนาะ
ไปว่างก็มากิน ขอน้ำกัน
ป้าบ่ได้กินอันนี้นี่
เครื่องแซ่บเครื่องเผ็ดอืม
อันนี้ผอเพิ่นมักค่ะโอ้นักวิชาเกินเพิ่นมัก
อืม อืมอืม
เพิ่นสิมักพวกปลาปลาแดกปิ้งปลาแดกอิหยังสิเพิ่นสิมักอาหารลาวๆค่ะ
อืม อืมหมกปลาแดก
อืมหมกปลาแดก
ถ้าดิบๆนี่โอ้ยจำนี่คักเป็นหยังเลยอันนี้หมกแล้ว
อืม
อืมหมกแล้วหมกแล้วปิ้งแล้ว
ปิ้งแล้ว ปิ้งสุกแล้ว อันนี้ก็หมกปลามัน
อืม
อืม
อืม อืม
แซ่บอ่ะ
เอาละวะเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิกลืนน้ำลายน้ำเด้เนี่ย พี่น้องแต่ว่ากินน้ำมันก็กลืนน้ำลายน้ำ
โอเคค่ะ ฝากช่องเด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามเด้อเมียผอคนที่สี่แล้วก็ช่องคุณนายบ้านนาค่ะสิมีสองช่องค่ะอันนี้เพิ่นสิเป็นนักวิชาเกินภาษาช่องเพิ่นนะคะ
อย่าลืม อืมอย่าลืม อืม
อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนค่ะโอ้ยแซ่บหลายแซ่บมากเลย เด้อค่ะช่องคุณนายบ้านนากับเมียผอคนที่สี่ค่ะ